มาแกงเห็ดบดหรือว่าเห็ดกระด้างบดบุบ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 แล้ว เด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆกันพ่อน้องออม จะแซ่บบ่พี่น้องครับกินแซ่บกดไลค์กดแชร์พ่อน้องออมเด้อครับ แกงเห็ดบดใบแมงลัก นัวน้ำปลาร้า พ่อน้องออมใส่ผักอย่างหลาย เนาะ สวัสดีครับคือเก่าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมอิงพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมานี่ เห็ดบดพี่น้องมื้อนี้พ่อน้องออมสิพาพี่น้องมาแกงเห็ดบด ใส่ ใบบีตูลาวหอมๆหรือว่าใบแมงลัก นี่ก็หอมพ่อน้องออมปลูกเองซอยไว้เรียบร้อยแล้ว เครื่องปรุงก็บ่มีหลายพี่น้อง ปลาแดก แป้งนัวแล้วก็น้ำปลา อันนี้ก็ เครื่องพริกหอมกระเทียม มาพี่น้องมาง่ายๆบ่เป็นการเสียเวลาบ่หลายอย่างห้าง ไปเบิ่งเลยครับ เอาพี่น้องมาเนี่ยหลังจากนั้นตำพริกครับ ตำพริกให้แหลก ตำพอบุบๆก็ได้พี่น้องตำพอหยาบๆก็ได้ เอาพี่น้องครับบัดนี้ หลังจากที่พ่อน้องออมข้างน้ำไม่เดือดแล้วก็ ลงไป พริกที่เขาตำไว้แล้วพี่น้อง นี่ง่ายๆเลยพี่น้องเด้อ แกงเห็ดบด ว่าเห็ดกระด้างอ่อน เห็ดง่ายๆมันนะ เห็ดกระด้างใส่ลงไปแล้วก็ คนหนึ่งตามด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าเด้อใส่ลงไปเอานี่ก็มีจุดโอ้เดี๋ยวมาเดี๋ยวอือ ให้หมดซะ ผงปรุงรสชาลงไปเนี่ย ด้วย ต้นหอมใส่ลงไป ท้ายด้วย ใบแมงลักสวดลงไป นี่ก็แซ่บแล้วพี่น้อง แกงเห็ดนี่ เห็ดง่ายที่สุดเป็นแกงเห็ดนี่นะ แกงเห็ดบดหรือว่าเห็ดกระด้าง เวลามันอ่อนอยู่คนก็เอิ้นเห็ดบดเด้อพี่น้อง ถ้าเวลาแก่ไปแล้ว เพิ่นเป็นอย่างนี้เอิ้นเห็ดกระด้างเพราะเราอ่อนก็บ่เข้าใจกันนะ ก็เลยรู้ ตอบคอมเมนต์ให้พ่อน้องออมไม่ได้ครับ เบิ่งพี่น้อง เป็นไงหอมใบบักตูลาวแล้วหอมกินปลาร้าแล้ว ฝากกันด้วยพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้พ่อน้องออมด้วยครับผมคันมากกดไลค์กดแชร์พ่อน้องออมเนี่ยขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมพ่อน้องออมตลอดมาครับผม ที่เป็นกำลังแรงใจพ่อน้องออม กำลังใจจากคนเฮ็ดคลิปอ่ะมีคนเบิ่งนี่แหละพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ต่างประเทศในประเทศที่แจ้งกันพ่อน้องออมเด้อพี่น้องเด้อเป็นไปทั่วดอก เป็นหมองที่วัน ลูกโดดครับเนี่ยจ้าลงไปเนี่ย ไม่ได้มากเผ็ดวะ เอาละมาเนี่ย กินหอมละ ไปพี่น้องแซ่บๆกันเลยพ่อน้องออม แกงเห็ด แซ่บครับ มาพี่น้องมาตำแตงมาเลยตำแตงเผ็ดๆกินกับ แกงเห็ดบดเนี่ยพี่น้อง แซ่บๆกันเลยพ่อน้องออมเอ้ยพี่น้องเด้อเดี๋ยวพ่อน้องออมตำแตงด้วยกัน เอาแป้งนัวใส่หน่อย มันแหลกเร็วขึ้นพี่น้องใส่แป้งนัวเข้าไปแหลกเร็วดิ โอ้ครับแต่ เอา เทียเดียวไป เอาละบาด ใส่น้ำตาลไปแล้วก็ใส่ปลาแดกเนาะจวกจวกนี่ นี่นี่ใส่ตอนน้ำบาดเนี่ย ตำพริกพ่วงขอตาปั๊บเลยอยู่ไหมเฮ้ยสร้างเปลี่ยนเลยไหมเอาใส่น้ำปลาแดกไปว่า ใส่ตอนไปน้ำ พอได้ฉีก เอาละเอา เสียเคี้ยงไปพี่น้องนี่ อีกสองไม้พอดี ตามด้วยหนาวเลยพี่น้องเด้อใส่ไม้หมด ตำแตงมันถึงกับสมเนาะใส่กรอกเข้าไปอีก นี่ง่ายๆนัวพี่น้องมา อืม ไฟใส่ชีเลยพี่น้องนี่ แตงกวา แตงข้าง ง่ายๆเลยพี่น้องเด้อสูตรพอน้องออมให้กินบ่ยากดอก เอาละบาด เอา นัวเข้ากันพี่น้องบาด ตำแตง เผ็ดเผ็ด น้ำปลาร้านัว หักแล้ว โอ้ อืม มึง เดี๋ยวแซ่บบ่พี่น้องเพิ่นเดี๋ยวแซ่บฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมไปพี่น้องแซ่บๆกันนะพ่อน้องออม สวัสดีครับมาพี่น้องมาเรียบร้อยครับนี่แกงเห็ดบด ตำแตงพี่น้องง่ายๆแซ่บๆน้ำพ่อน้องออมอยู่แล้วพี่น้องอาบน้ำอาบท่าโอ้ยฮ้อนแฮง มาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆกันเข้ากันฮ้อนเนี่ย สมองสมอนต่างประเทศในประเทศแล้วพี่น้องเป็นบ่ทั่วดอก แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ เห็ดบดสดเขาไม่ไงมั้งกันนะ พี่น้องต่างประเทศในประเทศแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อนำ อืม อืม ไปไม่แซ่บน้อง นัวขนาด แซ่บด้วย นัวน้ำปลาร้าพี่น้องหอม หอมใบแมงลักอืม อืม อืม นี่ก็ตำแตง อืม ตำแตงเข้าท่ากันนะ อืม ข้าวหวานปลูกเอง ดึงว่าหักเลย ทำไงลง อืม เนาะ ตัวเอาพี่น้อง ดอกงามๆ อืม อืม แซ่บพี่น้อง หอมใบแมงลักนัวน้ำปลาร้า พอหอมใส่ผักย่างไหล เนาะ อืม เห็นแล้วไหมพี่น้องฮ้อนๆอยู่ แซ่บ ตำแจง อืม อืม เผ็ดพี่น้อง อืม อืม แซ่บ อืม กินร้อนๆนะแซ่บขนาดนี้พี่น้องนะ แกงเห็ด อืม สุดยอดเลยครับ เข้ากันครับ แกงเห็ด ตำแตง สุดยอด อืม ฉีกไปแหลกกันครับ อืม พวก พวก ปลาแดกมันจะแซ่บเลย ขาดบ่ได้พี่น้อง บ่เค็มมันแด ถ้าว่ากินหลายก็บ่ดีเด้อพี่น้อง แยกครับ โรคไตถามหา อืม อืม เอา เอาพี่น้อง โอ้ยน้ำมันเบิดบ่เบิดวะ เผ็ด แซ่บไหม เดี๋ยวคำนึง แซ่บพี่น้อง อืม ถึงหัวน้ำปลาร้าถึงหอมใบแมงลัก ตำบักแตงอย่างเผ็ดๆน้ำปลาร้านัวๆผักกระสุดๆเอาพี่น้องเดี๋ยวพ่อน้องออมกินน้ำกันครับ อืม ว้าตัว เฮ็ดแจนนะ แซ่บพี่น้องเมนูเนี่ย แกงเห็ดบดหรือว่าเห็ดกระด้าง คันอ่อนอยู่จะเป็นเห็ดบดคันแก่ก็เป็นเห็ดกระด้างเพราะเราออมมาบ่เข้าใจ ผู้ใดรู้ คอมเมนต์มาบอกพ่อน้องออมเนี่ย ว่ามันเป็นอย่างจังเฒ่าแล้วมันยังเป็นเห็ดกระด้าง แต่ว่าคันยามมันเฒ่าซุปแซ่บนี่พี่น้องซุปใส่แปบซุปใส่ถั่ว แซ่บอยู่ ตำแตงพ่อน้องออมตำเองใส่ประกอบพร้อม ฝากนะมันเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม คันมากก็กดไลค์ถือใจกดแชร์พ่อน้องออมเนี่ย อีพี่หน้าเจอกันไหม ขอให้พี่น้องร่ำรวยๆคิดสิ่งไหนขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาไหม โอ้อิ่มอิ่มคักพี่น้องเลย อีพี่หน้าเจอกันไหมครับครับ